วันนี้ฝนตกครับ ตามเคย ในเวลากระตกมาโลดได้ฝนโอ้ฝนปีนี้แหม แล้วเราจะไปทำถ่ายทำอะไรเนี่ย <laughs> คงไม่ได้ไปถ่ายทำคลิปให้ ผู้ติดตามเบิงเด้เป็นเนี่ยนี่ ถ่ายฝนว่า ฝนดีนะครับ ปีนี้นะครับ ฝนดีมากๆเลย แห้งว่าวแห้งตกลงมาได้คุณพูดแห้งครับ เอ้ย น้ำก็จนว่าเต็มถังแล้ว โอ้โห หนักเลยครับหนักเลยฝนตกหนักแล้วครับ เนี่ย ฝนหนักแบบนี้บ่รู้จะไปใส่เด้ไปใส่บ่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวฝนซาซาจักหน่อยสิออกไป ไปเอาหน่อไม้มาทำหน่อไม้ส้มดีกว่าเฮ็ดไว้เนาะเพราะว่าหน่อไม้ส้มนี่ก็มีความต้องการหลายเด้ มีความต้องการหลายนะครับแต่ว่าก็เฮ็ด เฮ็ดไว้ดีกว่านะครับเฮ็ดไว้ เพื่อจะได้มี ผู้ต้องการเวลาลูกค้าใหญ่ๆมาเนาะเวลาเพิ่นมีงานหยังเพิ่นจะมาสั่งนะครับ เขาก็จะมาสั่งสั่งหน่อไม้ส้มกับตาพล เออ ตาพลก็ยกไปเป็นถังเลย มื้อนี้เนี่ยมื้อนี้มื้อนี้จะเฮ็ดอยู่ดอกมื้อนี้แต่ว่าพอดีอื่นว่าฝนมัน ฝนตกมาก็แห้งยางแห้งไหม เดี๋ยวให้ฝนเซาๆก่อนจักหน่อยนะครับ ฝนซาฝนหยุดไปแล้วหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวไปเอาหน่อไม้กันนะครับ เดี๋ยวเอาหน่อไม้มาทำกัน ก็จะได้อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ เอาประมาณนี้ก็พอ โอ้หนักหนัก เนี่ยเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หน่อไม้แบบสวยๆเลยนะครับ สวยๆตันๆเลยนะครับ ฝนกัดซาซาไปและล่ะนี่นะครับ ฝนก็หยุดหยุดไปแล้ว ฝนก็หยุดไปแล้ว ฝนก็หยุดไปแล้วนะครับ ป่าย่างไว้กัน ฝนดีแห้งที่นี่ฝนดีแห้ง ตัดเสือผ้ากัน ฝนตกค่ำแล้วครับ เดี๋ยวจะคอยมาเห็ดหน่อใหม่กันเนาะ